ค่ะวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการรับประทาน MX Protein นะคะให้ได้ผลตามที่เราต้องการ และได้ผลตามที่เราต้องการคืออะไรหนึ่งเลย บางคนอยากรับประทาน MX Protein เพราะอยากกระชับสัดส่วนค่ะ อยากที่จะให้น้ำหนักลด อยากที่จะมีรูปร่างที่ดี ส่วนบางคนนะคะ อยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยแหละคงน้ำหนักเท่านี้แล้วหรือว่าเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยแต่อยากมีน้ำมีนวลนะคะ แล้วอีกหนึ่งกลุ่มอาจจะต้องการ MX Protein เสริมโปรตีนปกติแล้ว อยากจะสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะอยากที่จะอิ่มนานๆ วันนี้ค่ะนะคะโอ้มีเทคนิคในทั้ง 3 รูปแบบเลย แบบแรกก่อนละกันนะคะ รับประทานง่ายที่สุดก็คือชง MX Protein กับน้ำเปล่าค่ะ ง่ายๆค่ะ MX Protein 1 ซองนะคะ เทลงไปในน้ำเปล่านะคะ หรือว่าจะใช้แก้วเชคก็ได้นะคะนี้ต้องบอกว่าเราก็ละลายง่ายนะคะ เราก็สามารถ ชงแล้วก็ดื่มได้นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมาะกับคนที่ต้องการแคลอรี่น้อยนะคะ ต้องการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้ดื่มง่ายดูดซึมง่ายที่สุดในทั้ง 3 วิธีด้วย เพราะว่าโปรตีน isolate จะไม่ได้ไปผสมกับผลิตภัณฑ์จากนม หรือว่าจากขนมปังอื่น ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ต้องการกระชับสัดส่วนค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือ คนที่ต้องการที่อยากจะมีน้ำมีนวลต้องบอกว่าโอ้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่2ค่ะ คือก่อนหน้านี้น้ำหนักจะน้อยลงไปนิดนึงนะคะ แล้วดูแบบซูบซีบนะดูแบบผอมจนเกินไปคนหลาย ๆ คนทักก็อยากจะรู้สึกว่าไม่ได้อยากอ้วนนะ อยากที่จะกระชับสัดส่วน อยากที่จะมีกล้ามเนื้อแต่อยากดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาง่าย ๆ เลยค่ะนะคะ ก็คือรับประทาน MX Protein 1 ซอง แล้วก็ชงกับนมได้เลยแล้วดื่มค่ะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้คุณดูมีน้ำมีนวลนะคะและที่สำคัญเลยคือวิธีการนี้จะอิ่มได้นานมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณกินนะคะ MX Protein ผสมนมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน 1 แก้วตอนเช้านะ แทบจะแทนมื้ออาหารได้เลยนะคะ ต้องบอกว่ามันอิ่มจนถึงมื้อกลางวันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการรับประทานนะคะ อีกหนึ่งวิธีสำหรับคนที่ต้องการพลังงานเลยนะคะ และอยากจะแบบอันนี้อยู่ท้องนานเลยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยนะบางทีแคลอรี่น้อยเกินไปนะ หรือว่าการดื่มอะไรที่เป็นของเหลวเนี่ยนะอาจจะไม่ได้ อยู่ท้องมากนักนะคะ ดื่ม MX Protein จะเป็นผสมน้ำนะคะ หรือผสมกับนมก็ได้แล้วแต่หรือว่าถ้าเกิดผสมกับนมก็จะเป็นคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อนิดนึงแล้วก็ขนมปังนะคะ อย่างนี้เลยค่ะนะคะ ตรงนี้แนะนำเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เพราะว่าขนมปังโฮลวีตเนี่ยก็จะเป็น complex carbohydrate นะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้เราอยู่ท้องได้ดีแล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีต่อร่างกายค่ะนะคะ ไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงปรี๊ดเลยนะคะ เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับ 3 วิธีการค่ะ ที่จะช่วยให้คุณรับประทาน MX Protein แล้วได้ตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการค่ะ